ขอเจริญพรสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระนิติการ ฐิตวินโย นิสิตปริญญาตรี ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม ขอนำเสนอหัวข้อธรรมในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย คุตตบาท ว่าด้วยฐานะสามอย่าง ครั้งนั้นท่านอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ประทับ ครั้งแล้วได้ถวายบังคมถามพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งณที่ควร ส่วนหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับอานนท์ว่า อานนท์เธอทั้งหลายเอ็นดูบุคคลใด และบุคคลเหล่านั้นเป็นมิตร อำมาตย์ ญาติ หรือสาโลหิต พึงสำคัญถ้อยคำที่เชื่อฟังบุคคลเหล่านั้น เธอทั้งหลายพึงชักชวนให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในสถานสามเถิด ในสถานสามอะไรบ้าง คือ พึงชักชวนตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้า พระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์โดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นพระสุคตผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีสารถีอื่นยิ่งกว่า เป็นพระศาสดาของเทพและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาคดังนี้ พึงชักชวนให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตนดังนี้ พึงชักชวนให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติสมควร ได้แก่พระอริยะสี่คู่ เป็นพระอริยะแบบ พระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ เป็นผู้ควรสักการะที่เขานำมาบูชา เป็นผู้ควรต้อนรับ เป็นผู้ควรทักษิณาทาน เป็นผู้ควรอัญชลีกรรม เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่น ยิ่งกว่าดังนี้ อานนท์ความเป็นอย่างอื่นของมหาภูตธูปสี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ พึงมีได้ ส่วนความเป็นอย่างอื่นของพระอริยสาวก ผู้ถึงพร้อมด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้าไม่พึงมีเลย นี่คือความเป็นอย่างอื่นในข้อนี้ ส่วนข้อที่พระอริยสาวก ผู้ถึงพร้อมด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าแล้ว จะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉาน หรือเปติวิสัย นั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ อานนท์เธอทั้งหลายอนุเคราะห์บุคคลเหล่าใด และบุคคลเหล่าใดเป็นมิตร อำมาตย์ญาติหรือสาโลหิตก็ตาม พึงสำคัญถ้อยคำที่ควรเชื่อฟังบุคคลเหล่านั้น อันเธอทั้งหลายพึงชักชวนให้เชื่อมั่นให้ดำรงอยู่ในสถานสามนี้เถิด